สำหรับกิจกรรมแรกนะคะ เรามารับชมโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายทางถ้ำเสือ บ้านหลักป้าย หมู่ 6 ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยใช้งบประมาณจำนวนทั้งสิ้น 498,000 บาท ท่านดรคุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้เล็งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนน จึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามดำเนินโครงการดังกล่าวขึ้นมา ซึ่งขณะนี้ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องบ้านหลักป้ายหมู่ 6 และผู้ที่สัญจรผ่านไปมาในถนนเส้นนี้ด้วยนะคะ ที่ได้ใช้ถนนในการเดินทางที่สะดวกมากยิ่งขึ้น เดิมถนนเส้นนี้เป็นถนนลูกรัง เกิดการชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เดินทางสัญจรผ่านไปมาด้วยความยากลำบาก เมื่อท่านดรคุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ทราบถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามดำเนินโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนบ้านหลักป้ายหมู่ 6 และผู้ที่สัญจรผ่านไปมาในถนนเส้นนี้ได้เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ